กล่องนี้มาจากนครสวรรค์อ่านครสวรรค์มาดูกัน เพิ่งมาถึง อ๋อ ไม้บัง ทำพอคิ้วมันเริ่มแตกเคยไปเย็บที่อื่นมาแล้ว อ๋อนี่ไง คือตรงนี้อ่ะเนี่ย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 นี่ที่อื่นทำมานะนะที่อื่นทำมาเย็บหนังปะ ซึ่ง ในตัวที่หนังมันหลุดอย่างเนี้ยเราไม่ต้องเย็บหนังปะ เราใช้สูตรของบัง โดยที่งานจะออกมาเนียบเลย เนี่ย คือตรงเนี้ยมันยุ่ยใช่ไหมอ่ามันยุ่ยแล้วช่างทั่วไปเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการที่เขามาเย็บหนังปะอย่างนี้เลยเห็นไหมเย็บหนังปะเนี้ยเทคนิคตัวนี้ถ้าจะเย็บหนังปะเราต้องพลิก pattern และเย็บออกมาแต่นี่เขาไม่เขาไม่ได้รื้อ pattern เลยเพราะเขาคงจะไม่กล้ารื้อ แล้วก็เลยเย็บเอาหนังมาปะอย่างเงี้ยเย็บอย่างเงี้ยซึ่งรองเท้าในแนวเนี้ยมันไม่ใช่รองเท้ากีฬาหรือรองเท้าอะไรที่จะไปเย็บหนังแบบมั่วๆอย่างนี้ได้เทคนิคของมันคือเราไม่ต้องเย็บหนังเลย นะนี่คือการเทคนิคของแต่ละคนในการแก้ปัญหาไม่เหมือนกันก็คือเขาแก้ไม่เป็นนะว่างั้นแหละเขาก็ใช้เศษหนังปะเอาเห็นไหมแต่จริงๆไอ้เคสอย่างเนี้ยบางทำไปเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า เข็มขัดรองเท้าบางเคยทำไนกี้ไปคู่ไงไหมหลายคู่แล้วบางทำตรงเนี้ยโดยที่เราไม่ต้องไปใช้หนังปะเพราะตัวนี้มันใช้ในการเคลือบเราก็ต้องใช้ในการเคลือบกลับเหมือนเดิมแล้วก็ใช้ความคงทนเหมือนเดิม เห็นไหมแต่คนไม่รู้สูตรในการเคลือบแค่นั้นเอง นี่แหละคือโจทย์ ทำไมถึงต้องส่งรองเท้าให้บางทำเห็นไหมนี่ส่งไปเตนคร นี่คือถ้าเจอเคสอย่างเนี้ยปัญหาช่างทั่วไปก็คือเอาหนังไปปะมัน อ่าเอาหนังไปปะ หรือไม่ก็ยังคนหัวดีหน่อยก็เอาสีมาเอาสีมาป้ายทีนี้การที่จะเอาสีมาป้ายมันไม่ใช่เอาสีอะไรมาป้ายได้มันจะมีตัวเคลือบเพราะของเก่าเขาก็เคลือบเห็นไหมเขาเคลือบเป็นพลาสติกมาเงี้ยเห็นไหมเราก็ต้องเคลือบกลับไปเหมือนเดิม ซึ่งสูตรเนี้ยมีบาง ที่บางทำอยู่ก็จำไปหลายคู่เยอะมากแล้วเคยทำให้คลิปดูเลยนะไอ้พวกหนังถลอกเนี่ย เราไม่ต้องไปใช้หนังตรงนี้มาปะและเย็บเห็นไหมเนี่ยเย็บเชีย อ่าแล้วส่วนขอบตรงเนี้ยมันแตกหมดสภาพเห็นไหม เห็นไหมแตกหมดสภาพ ช่างทั่วไปก็ ต้องยกแล้วก็เปลี่ยนพื้นใหม่ นะปะเอาพื้นอะไรมาครอบก็ไม่รู้แต่ในหัวมันก็ไม่ได้แต่ของบางบางจะพยายามใช้พื้นใช้ใช้ใช้ตัวนี้เดิม เนี่ยเพราะยังพอจะทำได้อยู่แล้วบางก็ต้องใช้น้ำยาประสาน ในหัวเชื้อของมันซึ่งประสานให้ตัวนี้อยู่เหมือนเดิม เรื่องที่อะ signature ที่ยากยาก อันนี้เคล็ดลับเลยจะทำยังไงจะประสานยังไงให้มันอยู่ แล้วถ้าส่วนมากเขาก็คงจะหาพื้นมาครอบคือพื้นตัวนี้คือมันแก้ปัญหาได้สองแบบ คือต้องคุยกับลูกค้าก่อนเขาจะเปลี่ยนพื้นครอบไหมแต่ตรงอาจจะ คล้ายๆแต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะคงยังคงความเป็นความเดิมไงแต่ปัญหาใครจะแก้ปัญหาได้เพราะมันแตกกันอันเนี้ยหมดสภาพขนาดเนี้ยเห็นไหมมันหมดสภาพขนาดเนี้ย ใครจะแก้ปัญหาได้แต่บางแก้ปัญหาได้โดยสามารถใช้พื้นเดิมได้และสามารถ ไปใช้งานได้ไม่ต่ำจากสองปีสบายๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย